ตลาดในประเทศไทยนะครับที่เปิดขายนะครับตอนกลางคืนนะครับ น่าจะเป็นในกรุงเทพน่าจะมีตลาดนี้นะครับที่อายุยาวนานมากครับ และก็ต่างประเทศที่มาเขาก็ยิ่งสมัยก่อนนะครับ ก็จะมาเดินเที่ยวซื้อของ ตำนานกางเกงยีนลีวายราคาถูกนะครับท่านผู้ชม เดินเที่ยวตอนกลางคืนช่วงนั้นเป็นยุคที่บูมมาก คนจะเยอะนะครับ แต่ช่วงยุคนี้ก็อย่างว่าครับท่านผู้ชม คนก็ตามสภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับท่าน ยิ่งกว่าละครชีวิต ยิ่งกว่าหนังชีวิตครับท่าน สมัยก่อนหนุ่มสาวหลายสัญชาติมาเดินเที่ยว เหมือนเป็นอารยธรรมตลาดของประเทศไทยครับท่านผู้ชม เดินกันมา 5 6 7 คน บางทีเป็นฝูงนะครับ เป็น 10 เอารถมาหาจอด บางครั้งก็สงสารโดนล็อกล้อ ไปจอดในที่ที่ตำรวจเขาจับครับท่าน วันนี้นะครับเป็นวันที่คนน้อย น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะครับ วันที่สมัยยุคก่อนวันเสาร์นี้ไม่ธรรมดานะครับ พ่อค้าแม่ค้าแย่งกันลงมาซื้อของ ตอนนี้นะครับซื้อสบายนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ อาหารที่ขายรถเข็นเข็นไปเข็นมาเต็มตลาดนะครับ สมัยยุคนั้นนะครับ เฟื่องฟูฟูฟ่องนะครับ เอาภาพมันบรรยายนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมว่าจะมาถ่ายแขกนิโกฝรั่งนะครับ หรือพม่าเขมรนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ตลาดเงียบ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มีฝนนะครับบ้างนะครับ ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มครับ วันนี้ก็ สภาพก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับ ว่าจะมาถ่ายคนเยอะๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พ่อค้าแม่ค้านั่งเล่นโทรศัพท์ ร้านที่ขายอาหารเข็นก็วันนี้ก็น้อยน้อยมากครับ สมัยก่อนจะจอดรถนี่ยังยากเลยนะครับ ยิ่งวันอาทิตย์ แทบจะ เดินเหยียบเท้ากันครับท่านผู้ชม ข้าวกี่โบ๊เบ๊นี่แทบจะเป็น ลุมแย่งกันซื้อนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างว่าล่ะครับ ประเทศหลังจากผ่านพ้นโควิด แต่ก็ยังมีโควิดที่กำลัง เดินมาเรื่อยๆนะครับ แบบว่ามันไม่จบไม่สิ้นนะครับ บางคนก็กลัว บางคนก็ไม่กล้าออกมา ตอนนี้ก็ลดระดับลงแบบจากรุนแรงก็ ประชาชนไปหากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายย้อนกลับมามุมสูงให้ท่านผู้ชมดูครับว่า สภาพตลาดเป็นยังไงครับ พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็นั่งรอลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ ไม่โผล่หน้าออกมาจากบ้านนะครับ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับท่านผู้ชม ตลาดแห่งนี้ที่มีอายุยาวนานมากครับ ขนาดเราเกิดมาอายุ ก็เห็นเลยนะครับ ทุกคนก็จะพากันไปเที่ยวที่ตลาดโบ๊เบ๊นะครับ เพราะว่า ช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงยุคนั้นตลาดกลางคืนก็มีเยอะนะครับ แต่ตลาดโบ๊เบ๊นี่คือขายกันถึงสว่างนะครับ เป็นการขายเสื้อผ้านะครับ ไม่ใช่พวกผับพวกอะไรนะครับ คนที่ไปเที่ยวผับ เที่ยวบาร์ บางทียังไม่กลับบ้านก็มาเดินชิลๆเล่นที่ตลาดครับท่านผู้ชม ยุคนั้นพ่อค้าแม่ค้า มือเปิบครับ ขายของได้ครับ ยุคนี้ไม่รู้ที่นั่งอยู่ เปิดบิลกันหรือยังก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานครับท่าน เป็น เหมือนอารยธรรมของประเทศเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้ที่มีความ ยาวนาน เป็นตลาดยุคแรกๆนะครับ เป็นตลาดที่ เหมือนกับเริ่มขายเสื้อผ้าเลยนะครับ จุดนี้นะครับใจกลางบางกอก เป็นตลาดแบบว่า เริ่มต้น การทำธุรกิจเสื้อผ้านะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็กระจัดกระจาย ไปหลายที่นะครับ มี โบ๊เบ๊อุดรขอนแก่นโบ๊เบ๊เชียงใหม่โบ๊เบ๊ร้อยเอ็ดมีหมดนะครับ เหมือนกับตัวนี้เป็น ตลาดแบบแม่แบบแผนนะครับ ที่ทำให้มี ตลาดขายเสื้อผ้าในประเทศไทย ผมจะเดินย้อนไปให้ท่านผู้ชมดู ว่า จะเงียบเหงากันไหมวันนี้ว่าจะมาถ่ายนิโกแขกฝรั่ง เดี๋ยวรอดูอีกวันหนึ่งนะครับ ผมจะถ่ายลงไปให้ดูว่า มีคนเยอะมากขนาดไหน แต่วันนี้มันเงียบเหงานะครับ เงียบเหงามากครับท่านผู้ชม เงียบเหงาแบบน่าสงสารพ่อค้าแม่ค้ามากครับ เดี๋ยวจะเดินไปอีกสักพักก็จะพอแล้วนะครับท่านก็จะให้ท่านดู รอบๆและด้านหลังข้างที่ผมเดินว่าผมเดินสะดวกสบายมากครับ อาจจะเตะบอลได้นะครับ เพราะว่า นู่นฝั่งอีกฝั่งคลองนั้นก็ แผงไม่ค่อยแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ ยุคก่อนนี้โอ้โห แผงเยอะมากครับ นี่ครับจะเดินเร็วสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมดูภาพรวมนะครับ วันนี้มีคนน้อยครับท่าน วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปด้วย คลิปผมเดินย้อนกลับมานี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูวิวรอบๆนะครับ คลิปนี้เที่ยวตลาดโบ๊เบ๊ก็ ลาท่านผู้ชมด้วยเอ็นไก่ทอดนะครับ ท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ดูวิวผมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ